คณะเทคโนโลยีการเกษตร เป็นคณะหนึ่งในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มีปรัชญาที่ว่า ความรู้คู่คุณธรรมนำวิชาชีพสู่การพัฒนาท้องถิ่น และมีวิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นองค์กรการศึกษาชั้นนำด้านเกษตรและอาหารเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของภาคใต้ คณะเทคโนโลยีการเกษตรมีการพัฒนาศาสตร์วิชาทางด้านการเกษตร ดำเนินการผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถด้านการเกษตรมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 และมีการพัฒนาหลักสูตรเรื่อยมาตามบริบทของประเทศที่เปลี่ยนแปลงไป มากกว่า 36 ปีที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีสมรรถนะนำวิทยาศาสตร์ไปประยุกต์ใช้พัฒนาความรู้และทักษะเชิงปฏิบัติการ เพื่อสร้างความชำนาญเฉพาะทางและเป็นประโยชน์ในการดำเนินงานด้านอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ซึ่งลักษณะการเรียนการสอนของหลักสูตรตามมาตรฐานคุณวุฒิทำให้ผู้เรียนในแต่ละหลักสูตรมีทักษะการปฏิบัติการที่เชี่ยวชาญจนเป็นที่ยอมรับของหลายๆหน่วยงาน ปัจจุบันคณะเทคโนโลยีการเกษตรมีการบริหารงานในรูปแบบของหลักสูตร ซึ่งมีทั้งหมด 3 หลักสูตร 5 สาขาวิชา ได้แก่ 1. หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตร มีวิชาเอก 3 วิชาเอก ได้แก่วิชาเอกเทคโนโลยีการผลิตพืช วิชาเอกเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ และวิชาเอกเทคโนโลยีการผลิตสัตว์น้ำ 2. หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการผลิตภัณฑ์อาหาร และหลักสูตรน้องใหม่ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตรและอาหาร แต่ละสาขามีการเน้นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่แตกต่างกัน นำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถและการพัฒนาประเทศ นอกจากนั้นคณะเทคโนโลยีการเกษตรยังมีคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละศาสตร์สาขาวิชาต่างๆ ในการนำองค์ความรู้ที่มีมาเสริมสร้างพัฒนาทักษะให้กับนักศึกษา เพื่อให้เป็นบัณฑิตที่มีความรู้ ทักษะ และสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆ นำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถและการพัฒนาประเทศ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของรัฐบาลที่ว่า เกษตรกรมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืน มีการจัดการห่วงโซ่อุปทาน เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ไปถึงปลายน้ำ การเรียนการสอนที่ครอบคลุมมุ่งเน้นการนำความรู้ทางวิชาการ สอนควบคู่กับภาคปฏิบัติอย่างสมดุล ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ มีอยู่ในแต่ละหลักสูตรของคณะเทคโนโลยีการเกษตร เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีสมรรถนะในการประกอบอาชีพได้